สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อเพื่อนพีชานนท์มาหา แฟนๆสะดุดตา ทักแบบนี้สำหรับแพทณปภานางเอกสาวและพิธีกรมากฝีมือ หลังจากที่ได้เปิดใจว่าตกลงจะแต่งงานกับหนุ่มพีชานนท์เราก็จะได้เห็นภาพของทั้งคู่ ออกมาให้เห็นกันอยู่ตลอด และเมื่อสาวแพทต้องไปนั่งรอพีชานนท์เจอกับเพื่อนรักที่บินมาจากอังกฤษ แล้วก็ได้พูดคุยกันตามภาษาลูกผู้ชาย โดยมีสาวแพทนั่งอยู่ข้างๆ และสาวแพทก็ได้โพสต์คลิปเมื่อเพื่อนสามีมาหา โดยได้บอกว่า เมื่อเพื่อนผัวมาเยี่ยม เขาคุยอะไรกัน โดยเจ้าตัวก็ได้ทำหน้างงๆ ที่ฟังการพูดคุยบทสนทนาภาษาอังกฤษที่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่งานนี้กลับไม่มีใครสนใจในสิ่งที่สาวแพทต้องการจะสื่อเลยค่ะ เมื่อกล้องได้แพนไปที่เพื่อนของพีชานนท์หลายคนถึงกับกรี๊ดในความหล่อ โดยสาวเป็กกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า อยากไปร่วม Smoke English ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์อาทิ เพื่อนผัวอยู่ตะกร้าไหนคะแม่ นี่คือตัวอย่างที่บอกว่า อย่าเพิ่งชอบมัน รอเจอเพื่อนมันก่อน โอเคแม่ ดูพ่อพีแม่แพทเยอะแล้ว รบกวนแม่แพนกล้องไปที่เพื่อนพ่อพีได้เลยแม่ หนูอยากฝึกภาษาอังกฤษพอดี เพื่อนมีแฟนยังแม่ รบกวนแม่ให้พ่อนัดเพื่อนมาเจอกันบ่อยๆ แล้วเน้นแพนกล้องไปที่เพื่อนพ่อเท่านั้นนะคะ แล้วเพื่อนผัวหล่อมากค่ะ CF เพื่อนสามีค่ะ อย่าให้เสียชื่อพี่สีค่ะ อย่าเพิ่งชอบผัวจนกว่าจะได้เห็นเพื่อนผัว ไม่รู้ แต่หล่อมาก F ได้ตรงไหนคะ F เพื่อนสามีแม่ค่ะ ใดๆตะกร้าเพื่อนผัวอยู่ตรงไหนคะแม่แพท แม่แพทเปิด CF เพื่อนผัวกี่โมง รอ F ค่ะเป็นต้น รอ F ค่ะ เซรั่มนารามาก เซรั่มนาราสุดๆ เพื่อนผัวเซรั่มนารามากแม่ เพื่อนพ่อเซรั่มนารามาก F ฝรั่งลำหนึ่ง F เพื่อนสามีแม่ค่ะ ฮ่าฮ่าทำเหมือนเข้าใจไว้ก่อน เป็นต้น